ไว้สีไว้ใส่ที่กลาง เอาไว้ใส่ที่กลาง ก็มีใบหนังนะสิ เออปูจริง มานั่งมานั่งหนูเต็มเลยเลย โอ้มาขี้ป้าไม่เป็นป้าเราเมียวเมียวน้ำมาไหนที่ตายตายตายไก่เอ้ย
ไปเลย ตัวข้าวหอมใบเตย
เฮ้ยใครมาเนี่ยแม่ใครมาน่ะ
คุณยายคุณยายไปซื้อข้าวให้ป๊าป๊า เนี่ยอู้อยากไปตลาดนี้
ผู้ยาย
ตอนนั้นไปไม่เดินน่ะ อยู่ข้างล่างแล้วค่ะ น่ะ
หนูอยู่ข้างในค่ะ
เนี่ยไม่เดินตรงเนี้ย ยายตุ้มมาเดินตรงนี้แต่แม่ไม่หนูเดินแต่โอ๊ยไม่เจ็บไม่เจ็บหนูเดินแต่ข้างฟากเนี่ยแต่ตรงเนี้ยเขาเขาจะซื้อของกินกัน เจ็บไหมเป่าชี้เป่าชี้เพียงนะโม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 เปี้ยงเปี้ยง
ไม่ยัง
โดดดารามบ้านเราเนี่ยแต่ของบ้านเราไม่ออกอะ นะอย่างเงี้ย
จะมาเลยตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ จิ้มเลย
มั่ว
จิ้มมาเลยเลยแต่จิ้มมา
ใครมั่ว
จิ้มมาเลย
เหรอ
จิ้มมาเลยไป ไปไป
ไปพัทยาไหม
ไปไปเที่ยวทะเล
ไปไหม
หนูจะบอกน่ะ
อุ้ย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  อุ้ยเสียงใครเสียงใครอุ้ยเสียงใคร
ตาอะ
ไม่ใช่ตาอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย
ตาอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงไหน
ตรงนู้น
ไหนเจ๊อยู่ตรงนี้
นะ นะ
เรียกคุณตาเรียกคุณตา
ตา
ตัวตัวเลย คุณตาขา
เอามองไม่เห็นน่ะ ไหน มองมองไม่เห็นน่ะ ก็ตา
เปิดประตู เปิดประตู
น้าเปิดประตูไม่ถึง
มานี่ไปเปิดประตูเนี่ย
น้าเปิดประตูให้หน่อยอ่ะ
เปิดเลยหมุนคลิกเลย
เอา
เอามายืนรอ
เดี๋ยวไปเหรอ มา
อ่ะ
ใคร
มาตามมา ลองตามไหม
มาปาน
อ่ะ
มาเข้ามา เออมาปลายมา
เอา
ฝากเขาตาให้หน่อย
เออไปแล้วไปแล้ว เจ็บไปแล้ว
ฮะ ปิด ไม่ปิดนะ
จ้ะ
เอ๊ะ เฮ้ย นี่จะบอมาอย่างนี้แด้
ที่ไปกันเลยเหรอคะ
ไปอะจะไป
ตลาดนี้ไงเนี่ย
ตลาดป้าจับระยองอ่ะ
ตลาดอะไรคะอันนี้ตลาดอัมพวา ที่ไปกัน
ที่ที่หนูไปแต่งตาไปไปตรงนี้น่ะ
ดำเนินสะดวก
ไม่ไม่แกะตับโกเลยนะ
อะไรคะ
แม่นี่ไง
หล่นนะตกนะ
โรตีแต้จิ๋ว
แม่นี้นี่ มันจะไม่น่ะ
มันก็แค่นั้นแหละลูก พอพอพอ
ทิป
แชะ
ทิป บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
ด้วยป้าก่อน
ว่า ป้า แต่งตัวไป
อะไรคะ
กุมารน้อย